สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด มีข่าวด่วนมาแจ้งผู้สูงอายุให้รับรู้รับทราบเรื่องนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ ขณะนี้ใกล้ๆเที่ยงครับ เมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เพจกรมกิจการผู้สูงอายุได้โพสต์ข่าวว่า ตามที่มีการเผยแพร่ถึงเรื่องครม.อนุมัติเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ เริ่มจ่ายอัตราใหม่ตุลาคม หกแปด สูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ทางกรมกิจการผู้สูงอายุได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยยังคงใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังนี้ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกร้อย บาทต่อเดือน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี แปดร้อย บาทต่อเดือน เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ดังนั้นขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสารสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสาร สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ หรือศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิการจัดการสวัสดิภาพประชาชนนะครับ สรส สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ โทรสอบถามข้อมูลได้ ก็เป็นอันว่ากรณีที่มีข่าวเผยแพร่แชร์กันว่า จะมีการเริ่มจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอัตราใหม่ตุลาหกแปดเป็นต้นไป จ่ายสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนั้นนะครับ อันนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะครับ ข้อมูลจริงๆก็คือ ยังจ่ายเบี้ยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอัตราเดิมนะครับ ทุกวันนี้นะ แล้วก็ข่าวนี้เป็นข่าวจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Facebook สามารถกดลิงก์อ่านได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ เป็นลิงก์ข่าวนี้ของเพจกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับสำหรับสำหรับคนที่ชอบอ่านเองกดลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้อ่านดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ